โอ้ สวีดัส สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อกินข้าว วันนี้เรามีเมนูไข่ต้ม รีดผ้าพอกันแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดแนวกินหยังจักอย่าง แล้วก็ซุป เราเอาน้ำซุปก็คือต้มมาม่านะจ๊ะ แจ่วปลาร้าพี่น้อง แจ่วปลาร้าข้อยเฮ็ดไว้เป็นกระปุกใหญ่ แล้วเราก็กินทีละเล็กละน้อยใส่ตู้เย็นไว้ บ่ทันได้เอาไปให้ญาติพี่น้องอยู่ ว่าสิเอาไปให้กินนำ วันนี้จะกินมือนะจ๊ะ วันนี้จะกินมือ ผัก จักแม่นหยังแหน่ บักเขือ บักแตง ต้มมาม่าซุปซดน้ำ สิกินมือ ลองเบิ่ง <laughs> กินมือเขาเจ้า เขาบอกว่ากินมือจะอร่อย บ่เคยกินมือจักเทื่อ <laughs> เห็นยายหนึ่งแล้วกินเป็นตาแซ่บแหม ฉันก็เลยลอง เขือ มีไข่พร้อม ไข่ต้ม แต่ว่ากินมือยังแซ่บ น้ำพริกเนาะ แม่นบ่ แซ่บอีหลีตั๊วล่ะ แจ่วก็เผ็ดแล้ว แจ่วปลาร้านี่กินกับบักพริก เอ้ย กินกับบักเขือแล้วก็บักแตงนี่แหละ สุดยอดแล้ว <laughs> พริกเหรอ ติดใจในการกินมือเด้บัด ไปเด้อพี่น้อง ข้อยสิไป ข้อยเองติดใจในการกินมื้อแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ